ส่อง วี เอส เอส อยู่
ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่หลบหลบหลบมาหลบมาหลบมา
เกมหลัก
เอ้ยมันขึ้นบ้านเว้ยมันขึ้นบ้านชาร์จเปล่าชาร์จเปล่ามันมีแค่ตัวเดียว
ครับ
ผมมีปืนชาร์จอยู่
จังหวะนี้ต้องชาร์จแล้วไอ้เหี้ย
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
ปุ้ง ปุ้งเออ
ขอต่อยจากระยะไกลนะ วีเอส
อืมอืม
เอส ที่พี่แนะนำมันดีจริงๆ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย นี่คนจริงนี่คนจริงนี่คนจริง
ขอหิวของ
โอ้
หิวของหน่อย
เกือบแตกเกือบแตกไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ระวัง
เหลือคนนึงเหลือคนนึงอยู่ตรงบ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังนี้
แตก เฮ้ยเฮ้ยเน็ตเฮ้ยเน็ต
มีคน
เน็ตอีกทีเดี๋ยวเราจะไปเป็นไงพอจะบอก
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกันคนละตีนะเว้ย
เฮ้ยเจอคน
คนละ
ดีมากดีมากดีมาก
เจอคนอยู่บ้านนี้
แม่งกาดกระสุนกระหน่ำ
บ้านผมมีคน
เราเจอคนเราเจอคนอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างลงมาก่อนลงมาก่อนกูไม่มีกระสุนกระสุนกูหมด
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง แม่งเล่น วี เอส เอส งัดหัวกูยังคุ้ม เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งโง่วะไอ้แบงค์ยิงไงเออ ไอ้แบงค์ทำเลยทำเลย
โอ้โห
โอ้ไอ้แบงค์มึงมึงเอาเว้ยมึงมึงเอาเว้ย ไอ้แบงค์มึงคือความหวังของพวกกู
ไม่ข้าไม่ใช่ความหวังข้าคือความสิ้นหวัง มันอยู่ไหน
เอ้ยไอ้แบงค์ มันน่าจะอยู่ข้างหน้ามึงโดดไป โดดไปเตรียมยิงเตรียมยิงไม่มึงหลบมึงหลบอยู่ฝั่งนั้นเปล่าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ กูว่าไม่น่าจะไปดักที่โรงเรียนแล้ว
ไปไหน
ไอ้แบงค์เล่น วี เอส เอส เอา วี เอส เอส สลับกับปืนอื่นมันไม่เหมาะไม่เหมาะ
วี เอส เอส
วี เอส เอส มึงไม่มีของทองไม่ติดพิษ
เออไม่เป็นไรใช้ใช้ปืนชาร์จนี่แหละ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเออ
โอ้โห
ข้าไม่ใช่คือความหวังข้าคือความสิ้นหวัง
โอ้โห
ป้าออกออก
โอ้โห มาความสิ้นหวังมึงก็ต้องแพ้แอคต้าอยู่ดีอะ
ยินดีที่ได้มาร่วมรบร่วมชาติกัน คุณหมวดแบงค์และจ่าไผ่
โอ้โห